ก็สิใจขาดละด้วย ใส่ไม้จ้ะ สบายดีทุกคน ตอนนี้เหมียวได้ลูกแล้วเด้อทุกคนได้ลูกแล้วได้ลูกน้อยแล้วเบิ่งสภาพแม่ลูกอ่อนนะทุกคน ได้ลูกเลยจ้า สภาพคนประตูความเหมียวได้ลูกนี่เอง
อะไร
ได้ลูก <laughs> คุณลุงเขาตัวแข็ง มาสบายดีไหมไม่เท่า นี่สบายดีแน่แล้วมาเยี่ยมคอยได้ลูกทุกคน <laughs> โอ๊ยปวดแขน
อืมสบายดี พี่น้อง
อืมจ้า
ไปดี
สบายดี
โอ้คนได้ลูกใหม่บ่เนาะ
ได้ลูกใหม่ ลูกนี่คือสีคนละสีกับแม่วะนะลูก
ลูกก็สีหนึ่งเฮ้ย น่ะคือจะสร้างนะก็ได้เนาะนะ
อืม
ก็ห้องบ่ให้เนาะ
ผ้าแพร่กันตกลงผิดนะผ้าแพร่กัน
มันมันดิน
อืม
ห้องบ่ให้เนาะ กูบอกนาผานะกูบอกเพิ่นนะเพิ่นใส่น้ำมันไม่ผาเจอเองมัน มาคุม
ซื้อน้องณเดชน์อายุ ยี่สิบหกวันแล้ว
อืม
แอบไปคลอดลูกมาแล้วจ้า
อืม
ได้ลูกชายตัวน้อยๆ
นี่นี่นี่เบิ้ลนี่
ไปใหญ่ไปบ้านไผ่
เอางามเอาปาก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 
พอดีว่าเป็นลูกของเขาเจ้านะทุกคน <laughs> เฉลยดีกว่านะแต่ว่าสภาพนี้ตอนนี้ก็คือแม่ลูกอ่อนคักคัก สภาพก็แม่ลูกอ่อนคักเลย
พี่พี่พี่
ตึงโอ้ตึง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 
โอ้ย
ตึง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 อุ้มลูกเขาเจ้าลูกเขาเจ้าจะไปยักกันเหรอมันเขียวทุกคน
นอน นอน
มันเขียว เห็นเด็กไม่ได้ ฉันมันเขียวมากเลย
ว่า ไปจุดดำ
เอาเมทาพันออกไปยังก่อน ออกไปมาเฮียงก่อน
ไม่ต้อง
กินตำบักหุ่ง เอาลูกเขาเจ้าคือคือคือต้องบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวแต่สิบ่
เพิ่นบ่มีหมู่กิน
ระวังได้รุดมือนี่เฮ็ดให้เขาเจ้าบ่ได้ได้ดิ
สอนยายเอามากินน้ำบ่
เฮ้ย
เออกูจะไปต้อง
วิธี วิธีโอ๊ยโทษด้วยแต่ทุกคนที่ปั่นเขา
กูไปกินเกลือที่ตอนเขาไปที่กา
ปั่นเขาจังสีคือได้ ใส่เพชรเพิร์หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ได้ใส่
เอามาข้างนอก
ใส่แค่ผ้า ใส่แค่ผ้า แม่เขาจะเป็นตำบักหุ่งล่ะ
กูก็ไงอย่างเรามา พอไปนะ
เลยอุ้มถ่า
เหลือสอง
ตอนนี้กับเมียวก็คือทรงคือแม่ลูกอ่อนแห้งๆ
ไปแล้วก็นอนเฮียนผู้ใดก็เป็นสมงทุกสมงจะอู้
นะลูกด่าเนาะนะลูกด่าเนาะนะลูกด่าเนาะ สบายดี โอ้ยหาวหาวอยากนอนบ่ลูกอยากนอนบ่
พวกเราก็นอนคู่เมือง
อยากนอนบ่อยากนอนบ่ณเดชน์หรือสื่อสื่อคือดาราเกาหลีไอ้ยดาราช่องเจ็ดช่องสามดาราชื่อณเดชน์ผู้ใดชื่อน้องณเดชน์ตอนนี้ก็ฟังแล้วตอนนี้นะเมินตาเมาเมาฟังเสียงเหมียว
ก็เรื่อง
น้องณเดชน์
เอาไม่ไหนเนี่ย
อืมมันเขี้ยวยาย่ายาย่าเธอมานี่ซิยาย่ามีทั้งยาย่าแล้วก็มีทั้งณเดชน์จ้ะพี่น้องร้อยเอาอุ้มมาพี่ด้วยค่ะร้อยอุ้มมาพี่ด้วยลูกสิให้เบิ่งผู้สาวทุกคนผู้สาวงามงามสาวหน่อยสาวลอย
ล่างดิ ล่างแล้วนี่
เอาตึงตึงนี่เด้อ
ทักทายสบายด
เดิน
ทักีทายสบายดี
เหนียวเหรอ
ทายสบายดี
นี่ผู้สาวสบายดี
อืม
ยาย่าสบายดีไหมลูก
สบายดีด่วน
สบายดี
อืม
เฮ้ยอันนี้ผู้สาวด้วยจ้ะผู้สาวสบายดีด้วยนะ
สบายดี
<laughs> ผู้สาวอ่ะผู้สาวยาย่า
เรียนได้ไหม
มันบ่ได้อยากมาไก่เอื่อยเด้อนะ
เป็นเป็นแรงฮะ
มึงมาเรื่องก็นอน
เป็นอย่างบรรยากาศคนงามเลยแหละ
บ่ได้ไก่ได้เห็นบ่ทุกคนยาย่าบ่ได้ไก่เหมียวนะมาหาเหมียวได้ไห้เลยนะคะยาย่า
บ่ไก่คนงามบ่
อืมเบิ่งณเดชน์ด้วยค่ะณเดชน์นะนิ่งนิ่งเป็นนิ่งเลย
ฮะอืม
อืมบ่อยู่
อุ้มลูกคนอื่นนะอุ้มได้จ้ะพี่น้องแต่สิพอสิได้อีหลีก็ขี้ข้านขี้ข้าน <laughs> เนาะเวลาอุ้มลูกก็เต้านะอุ้มได้อยากเลี้ยงเอาเลี้ยงบัดมือก็ได้แต่ให้เจ้าของมีนี่ขี้ข้านจนลูกเขาจะสิรับแล้วตอนนี้
เอาฟ้ามัน
บอกน้ำลูกเขาเจ้าก็สิรับแล้ว
เอาแก้แก้
ต่างกันขนาดนั้นตอบหน่อยนะ
มันเป็นอะไรล่ะนาง
ฮะมันต่างกันขนาด
ของบอกคำเนี่ยกล้อง
ขาวบ่เตี้ย
ฮอดหมื่นเนาะพี่น้องน้องน้ำเมียวแล้วกล้องสามสี่หมื่นเนาะ
เออขาวเลยเป็นหน้าขาวน้ำอยู่ถ้าดำบ่ขาวได้
มันก็สัดเส้นกว่ากันนะเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มามามากินข้าวด้วยกันพี่น้อง
เอาไม้มาตั้งข้างล่างก็ได้จ้ะ
โอ้ย ยาจ้าจะเอาผักที่นั่นจะจ้าไปสั่นเขาใส่
แต่จ๊ะ
จะผักนั่น
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยถ้าเราสิกล้องฉันได้
นั่นนั่น
จ้า
นั่นนั่น
อากาศร้อนแห้งแล้วนางเนาะอากาศร้อน
อืมอ่า โอ้นะเดี๋ยวจ้าคุณก็กินผักแล้วคุณก็เนี่ย
คุณได้เป็นคนตำ
ของทำ
อืม
นี่ไงลูกสารพอไปตั้งร้านใหม่ได้หรือเปล่า
ได้อยู่
อืม
ตั้งรถ
เดี๋ยวพาออกพักก่อน
<laughs>
อืม
ไปแนมลูกคอยเดี๋ยวเลยนะ
อืม
ลูกคอยแอกอยู่
สะอม
มันได้
ผ่าน
มันกินเตอะกินอ่ะ
ใหญ่มากินน้ำพี่น้องเอ้ยไม่ใหญ่
เอาความลูกชายมันนี่
วันวัน บ่ได้มาวัน
คือจะกินตำหงลูกชายเมื่อเอามามากินตำหงน้ำคืออยากกินตำหง
อันนี้ใบหวานไทยมันบอก
กินรวมกันแค่
แม่นหอมเลย
อืม
โอ้ไม่กิน
งามเนาะใบบางอย่าง
ขอมือใดก่อนนะ
ต้นงาม
มื้อวันศุกร์
ขอวันศุกร์บอกขาดองกันละเดี๋ยวยังไม่
อืม
อืม
บอก
โอ้นี่นี่
อืม
เอาขาดองเท่าไดละ
เอากิน นั่นแหละ
จากนำผู้ใหญ่เขาเขาบอกกัน
อืม
อืม
เอาประมาณจากร้อยล้านให้ต่อลงมาจากประมาณสิบล้าน
จ่ายสดแล้วเนาะ
บ้านเราก็ใช้หรอกบ่
น้องจ่ายสดหมดเสือพี่น้องเอ้ย
เออ นะ เอ้า
ลูกก็เอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีใครอุ้ม
หิวนมอะไรเนี่ยนะ
มันยังไม่ได้ตอนมันเองก็กินน้ำมัน
หิวนมแล้ว เดี๋ยวสิตั้งกล้องให้แม่ลูกอ่อนเอานมให้ลูกกินก่อน
เจ็บแผลออกยังไม่ได้
แม่อ่อน
อืม
อืม
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ตั้งหันเนาะ
เขาไพ่ทำเขาเนี่ยบ่
คนละอย่างเลย
อืมอืม
เขาเก่า
โอ้ยมันโออีสาน
น้อยกูเจ็บกูหาที่ ยำบ่ได้ยำไม่ได้ยำตอนมันกินแต่หน้า
อืมบ่ตำเนาะ
อืมเอ๊ะ
ไปตั้งกล้องมาจ้ะทุกคน บ่ได้มุม
อืม อืม
<laughs> แม่ลูกอ่อนให้ไปให้นมลูกเลย
อ่อนแม่
แม่ลูกอ่อนให้นมลูกเลย
หมอก็เสียบใบบะ
แซ่บไหมยาย่า
หมอเสียบใบอันนี้หมอแหมใบอันนี้
ไปมันไผ่นี้
อืม อืมนี่นะแหมนี่นะหอมหนู อืม
มันดีท้องกับใบ
อืม
เพราะว่ากินกันทำไมหลายคนบอก
มันแกงไม่ก็ได้
หาคนบ่เนาะ
มันก็รับที่รับป้าก็ได้ว่าบ้านนี้ไปเป็นยังไงเบิด
มันบ่มีเฮือนเฮือนหมอเตียงบ่มีบ่มีคน เรียกเหมือนเป็นคนเขาไปใส่
เอาอีนี่สมองมันนี่
นี่บ่มา
บักโอม
ลมผ่านได้ไง ง่ายเหมือบนั่นน่ะเนาะ
<laughs> อย่าติงนะยาย่า อย่าติงนะ
น่ะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวในมึง
อืม
อย่าไปถ่ายบรรยากาศตอนเขาเจ้าคอด้วยเนาะ
อืม มือไหน มือยังอ่อนยังอ่อน
มัน
ทำหนึ่ง
วันศุกร์
อืม
เมืองสุข
แม่น
สามคำไหมลืมมาคำหนึ่ง
มีวันยังเหรอนี่
อืม
อันนี้ฉันพูด บอก
ซุก
อืม
มือกินมือเขาคอมันพุท
บอกว่ามันดีไหม
มันวันพุธ
มันพุท
อืม
มาฮือ
อืม
ขอวันศุกร์
ตัดบ่เป็น มื้อนั้นถ่ายมื้อนั้นทราบกว่าที่จะเห็นในบุลงครับ
หึ
ลงกับสิบกว่าบ่ เช้าลงไว้
ใครคลิปฮะ
มันถามมาไป
เจ้าคือบ่ตัดออก
ถ้าบ่เป็น
ฮะ
ทั้งถ่ายทั้งว่าบัตรทั้งถ่ายทั้งว่าเราลืมซะ
อืม
ไม่แม่หมด
บ่มือมือนี่อันมืออันวันศุกร์นี่มันสิโอเคอยู่ตกลงกันแล้วเลยเด้
เพราะว่ามันมีแต่ผู้ใหญ่เนาะ
อืม
อืมมื้อนี้ยังว่ามันอันนั้น
ปล่อยไปเลย คนเบิ่งเนี่ยมันนะ เบิ่งบหลายเลย เอาอยู่หน่อย มีหน่อยครับคนติดตามเขาก็หน่อยนะ
น่ะเขา
ว่าจะไปถ่ายอันนี้ย่ายย่ายยัง
อืม
อ้ำเขา
บ่ค่อย
ไม่ถ่ายแล้ว
เพชรมันจะมากิน
ปานใดเด้อ
บ้างแรงไป
กันกินหรอบ่มันกินน้ำหุงนั่นกินแต่น้ำเอาเขานั่น
อย่าอย่ามันสนใจ
อืม
มันกินต้อง
กล้อง
และบ่อยาก
หุงน้ำได้ อยากต้องกิน
มึงจะไปต้องกล้องเลยเด้อ
มันเป็นไง
กล้องมันทำนี้เริ่มตุ่นแล้วแล้ว
ยายนี่เพชรก็บ่ให้กินน้ำเนี่ยตาย
มาแล้วมันเพชรกินเขามันกินแต่น้ำนอนท้อง
อืม แม่นบ่
เอาแนวมัน
เอาบ่เพิ่งหูได้เนี่ย ห้าคนหนึ่งได้เพชรแล้วกินน้ำเลย
ว่าแต่เรื่องขอให้คือกัน
กูอิ่มแล้ว
ให้เพชรบ่กินน้ำเนาะเพชรกินข้าว
เย็นจะกินน้ำเย็นๆเลยมันมี
อืม
เนี่ยมันผัดมันเผ็ดเขา
เอาร้านไป
หลับปะ
สำคัญ สำคัญจริงๆ
มันแม่
มันแม่ ป้าก็มีนะนี่ เฮ้ย
อื
อยากบ่
ม อืม
เราหิวแล้วยังวัน ป้ากับมี
ยังคลำตำห่วงบ่
กินโลดมาหงมาเป็นยังหรอก
บ่กินบ่เขาอ่ะ
นั่นนี่แมว
ตำหงกิโลมันกินอะไรกิโลตำหงมันจะเป็นยัง
โอ้ยหอนดิ สำคือเอาแทนนี่
ทำความสะอาดจมูกหน่อยสิลูก
อืม
ปานนั้นเขากล้อง
กินยา
เมื่อวานนี้แม่กินของหวานเยอะเยอะไปหน่อย
เออจะพ่อเขาว่าเป็นหยังเขาอยากนอนอยากนอนว่าเขากินน้ำมันต้มซ่าไหม เขาจะต้มซ่าเนื้อน่ะนะ
แกงทิ้งงูนะ
กินกับยายเกียงไหม
เป็นอย่างเอายังให้กิน
นะ นะ โง่มันแสบด้วย
กินเลยน้อย
ปัง ปัง เออ
จะก้มเลย เรื่องทางออก
เลยเลย
อยู่ทางนี้ผมมึงก็
เมื่อนี้แหละ ไปแบบนี้
อย่าบอกได้ออกเมื่อไรเลยนะคะสองคนเนี่ย
อืม
ออกแล้วอุ่น
เหรอ
หืม
ยัง ยังพอแล้วยังของมาใหม่
จะทางใหญ่ไปอยู่
โอ้ยกูเจ็บหัวเข่า
ทางใหญ่นี่
คุณได้สนอนนะฮะในเป้ค่ะ
มีทาง
ตลาดตลาดน้อยอะนะ
เจ็บหัวเข่า
อ๋อ
หัวมุม
มาเด้อกินตำมะฮุ่งเด้อ
หัวเข่ากูก็
คุณนอนในเป้นะ
กูก็ถอด
อ้าว โอ้ แล้วมันมากินต่ออีกไหม ต่อเลยเพราะ
ก่อน น้องถ่ายเองกูดีกว่า
เลย
เป็นมือกล้องเองพี่น้อง
อืม
มีม่านเพิ่น มันไม่มาว่ามีลูกอ่อนเพิ่นนั่น
นี่มัน
เริ่มสบายดีอีกกล่องหนึ่งเนาะทุกคนสบายดีเด้อ
นั่น แต่เมียก็มาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ร้านก็มาเนาะมากิน
มาไหม
เพิ่นสิมา ขอเวียเพิ่นสิขอเป็นมือ สามคำพี่น้องเอ้ย เจ้าสาวฝ่ายแดงได้พี่น้อง
แล้ว
สมตำ
อยู่ข้างๆก็จะจะมีคนมาคอเลยนะพี่น้องเอ้ย จักปีละร้อย
สาวเอ็ด
อืม ใช้ปี
น้ำเหนียวนี่ยัง ยัง ยังขึ้นคานอยู่ที่เรา
บ่ลงง่ายณเดชน์ใหญ่ก็ยังบ่ลง
จักมือเออจักเดือนจักปีสิจะเอาอีกบัดนี้เจ้าผัวนี่
สงสัย สงสัยบ่มีวี่แววไอ้เอ้ย แล้วก็ยังบ่ทันได้อยากได้ปานใด <laughs>
จังหน่อยแขวออกเบิดสองเหลี่ยมเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็เบิดทั้งเทิงทั้งลุ่ม
เพิ่นลุมเทิงยำบ่ได้แล้วแนวนี้แซ่บพุ่นน่ะ
อืม
สิห้องไห้บ่ว่าซั่น
คือสิบ่ได้แล้วล่ะเบิ่งทรงละ
เด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ เอฟ ซีเมียวเพิ่น
ทำอีเลย
แล้วก็ เอฟ ซี เว้าคำเนาะ ส้มตำพี่น้อง เว้าคำตำเองนี่
เอ้อคนยังคนเครื่องปลูก <coughs> สบายดีทุกคนบ่แม่นสบายดีเนาะหลังจากที่กินข้าวแล้วทุกคนก็สิเมือเรือนเจ้าของ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมียวหน่อยเด้อท่านผู้ชมไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าทุกคนคลิปนี้เหมียวขอจบไปแล้วจ้าสบายดีเด้อ